เรื่องเล่าของเล็กตอนที่2 Pen Friends ตอนที่1ได้เขียนถึงเรื่องราวของการเขียนกลอนเปล่า ทำให้นึกถึง การเขียนจดหมายแบบ pen friend ผมก็เป็นคนหนึ่ง ในหลายๆล้านคนบนโลกใบนี้ ที่เคยเขียนจดหมายแบบไม่รู้ว่าผู้รับเป็นใคร จำได้ดีเลยนะครับว่า ได้เริ่มเขียนจดหมายแบบนี้ตอนชั้นม.2 อาจจะเป็นเพราะว่า ในวิชาเรียนภาษาไทย มีการต้องเขียนจดหมายไปถึงเพื่อนต่างโรงเรียนที่ไม่รู้ว่าผู้รับเป็นใครนะครับ เราได้รับจดหมาย จากเพื่อนต่างโรงเรียนที่มาจากโรงเรียนหญิง ซะด้วยจำได้เลยว่ามาจากโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี เขาเขียนมาบอกว่าถึงผู้รับ เลขที่30ห้องม 2/1 อ้าว เรานี่หว่า ตอนนั้น รู้สึกเขินมาก เรียนโรงเรียนชายล้วน และมีจดหมายมาจากโรงเรียนผู้หญิงที่เป็นโรงเรียนหญิงล้วนด้วยส่งมา แทบจำไม่ได้เลยว่า เนื้อความในจดหมายเขียนมาว่าอย่างไรบ้างแต่จำได้ว่า ตอบด้วยนะคะ งั้นจะไม่มีคะแนนค่ะ หลังจากนั้น ครูวิชาภาษาไทย ก็เลยให้เขียนจดหมายแบบเดาสุ่มบ้าง ไปยังโรงเรียนไหนก็ได้ ให้หัดการเขียนจดหมายหาคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จัก ต้องเขียนให้เขาพอใจ และมีความรู้สึกอยากตอบกลับมาด้วย ไม่งั้นไม่ได้คะแนน เอาคะแนนมาขู่ตลอดเลยนะครับคุณครูที่รัก ชั้นม.2 นี่กำลังเป็นช่วงเข้าสู่วัยรุ่น เคยแอบไปชอบสาวต่างโรงเรียนคนหนึ่ง สาวน้อยคนนั้นเป็นลูกสาวของร้านเช่าการ์ตูน สมัยก่อนคิดอ่านการ์ตูนกันนะ เพื่อนๆคงจำได้ มีร้านเช่าการ์ตูนในลำปางหลายร้านเลย วัยรุ่นสมัยนี้ไม่น่านึกออกแล้วการ์ตูนที่ฮิตตอนนั้น ก็คือหนังสือที่ชื่อว่าเกม เป็นหนังสือการ์ตูนกีฬา ซึ่งมีหลายชนิดกีฬาอยู่ในนั้น การ์ตูนสุดฮิตที่ลงในนั้นก็คือกัปตันซึบาสะ วัยรุ่นกับฟุตบอลเป็นของคู่กันอยู่แล้วไงการ์ตูนเรื่องนี้ก็ต้องอ่าน เอาวะ ไหนๆก็ต้องเขียนจดหมายแล้ว เขียนจดหมายไปหาสาวที่เราแอบปลื้มแล้วกัน สืบสิครับรออะไร ให้เพื่อนช่วยสืบให้ ว่าสาวน้อยคนนั้นเลขที่อะไรเรียนห้องไหน เพื่อนรู้ว่าเราชอบก็ไปสืบมาจนได้ เลขที่นั้นชั้นนั้นห้องนั้น หลังจากได้ข้อมูล ก็ต้องเริ่มเขียนจดหมายแบบจริงๆจังๆกันแล้ว จำเนื้อหาไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าเขียนอะไรไปบ้าง แต่หยอดไว้ด้วยท่าไม้ตายเลยว่า ขอให้ตอบด้วย ไม่งั้นไม่มีคะแนน หลังจากนั้นก็รอด้วยใจระทึกว่าสาวเจ้าจะตอบมาไหม 1 อาทิตย์ผ่านไป ได้รับจดหมายตอบกลับมา บอกว่า เคยได้รับจดหมายครั้งนี้ เคยได้รับจดหมายแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วอยู่ในลำปางเหมือนกันด้วย รู้สึกดีใจ เราน่าจะเคยเจอกันนะ แถมส่งรูปมาด้วย ว่าหน้าตาเราเป็นแบบนี้นะ เธอล่ะ หน้าตาเป็นอย่างไร โคตรดีใจ ได้รูปของสาวที่แอบชอบแบบฟุกๆสุดๆเลยอะหลังจากนั้นก็เขียนจดหมายติดต่อกันอีก 2-3 ฉบับ แล้วก็นัดเจอกัน สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันไปมาหาสู่กัน เวลาการ์ตูนออก เขาก็จะเก็บเล่มที่เราชอบไว้ก่อน ยังไม่เอาออกมาให้คนอื่นยืม ฟินเวอร์ นี่แหละอานิสงส์ของการเขียนจดหมาย เพื่อนๆ เคยเขียนจดหมายถึงใครบ้างหรือเปล่า